สวัสดีครับอาจารย์หนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับวันนี้มี หัวข้อเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับ การตัดสัญญา กับคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วที่เขามีความผูกพันกับเรานะครับว่ามันมีความจำเป็นยังไงที่จะต้องกล่าวคำตัดสัญญาแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อนะครับโดย ต้องใช้วิจารณญาณถ้าไม่ได้สนใจท่านข้ามไปเลยนะครับเรื่องทุกเรื่องที่ผมเล่านะ ที่ออกไปแต่ละคลิปเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับทราบแต่ว่าสุดแล้วแต่จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับถ้าไม่ใส่ใจก็ข้ามไปได้เลยนะครับเรื่องการตัดสัญญากรรมกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยจำเป็นมากนะครับจำเป็นมาก เนื่องจากว่าใน ตอนสมัยที่ผมมีแฟนอยู่เมื่อ ตอนนั้น ก็โอ้เกือบ20 ปีแล้วนะฮะ นั้นก็แฟนประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ พอเสียชีวิตไปแล้วผมก็เศร้าโศกเสียใจเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้วันหนึ่งเวลาผ่านไปหลายปีประมาณสัก 5-6 ปีได้นะครับหลังจากที่เขาเสียชีวิตวันหนึ่งก็มี เหตุเกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดท่านได้ติดตามผมมาก่อนเรื่องที่ผมมีเพื่อนนะครับเป็นคนที่ตายแล้วนะครับแล้วก็ ชื่อว่าสัมภเวสีมะนะฮะ ถ้าเกิดค้นดูในเน็ตก็น่าจะเจอนะฮะสัมภเวสีมะเนี่ยเขาก็มาหาผมในคืนวันหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่า เขาสงสัยว่า มีคนคนหนึ่ง มักจะมายืนมองผมอยู่เรื่อยๆคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เสียชีวิตแล้วแล้วก็อยู่ในสภาพที่ มีบาดแผลนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เอะใจอะไรเท่าไหร่ผมอาจจะยังแบบอยู่ในวัยกำลังทำงานแล้วก็วุ่นวายอยู่ก็ถามเขาเหมือนกันว่าเขามาดีหรือไม่ดีสัมภเวสีมะบอกว่าเขาไม่ได้มาไม่ดี แต่เขาไม่พูดอะไรมะจะพูดกับเขาเขาก็ไม่พูดอะไรเขาได้แต่ยืนมองหนิงนะครับอยู่อย่างนั้นนานๆจะมาสักทีแล้วก็เห็นมาตลอด แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนักจนในที่สุดผมก็มารู้ว่า วิญญาณคนนั้นเนี่ยที่มายืนมองผมนั้นก็คืออดีตแฟนของผมเองซึ่งเขารักผมมากมากต้องบอกว่า มันมากขนาดที่เรียกว่า เขารักมากกว่าคนที่ใกล้ชิดกว่ากับเขามากกว่าเครือญาติอะไรกับเขาอีกเพราะว่าเราเคยมีประวัติที่ดีต่อกันนะครับเดี๋ยวไปต่ออีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน ผมเอง ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับ สัมภเวสีมะไปเรื่อยๆนะครับแล้ว สัมภเวสีมะก็มักจะมาบอกว่าตกลงคนคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้มายืนมองอีกแล้วจะมาแค่บางวันเท่านั้นแล้วเขาก็จะกลับไปตามกฎของเขา ซึ่งเหมือนกับเขามีการจะต้อง กลับไปอยู่ในจุดเดิมแต่จะมาหาผมเฉพาะบางโอกาส ทีนี้ ในเมื่อให้ผีไปคุยกับผีก็ไม่รู้เรื่อง ก็เลย วันหนึ่งก็ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับว่า มีการสื่อสารนะครับแฟนผมคนนี้เขาได้สื่อสารมา ผ่านคนคนหนึ่ง นะครับเขาบอกว่า เขาต้องการคุยกับผม เพราะว่าเขาอยาก จะตัดสัญญากรรม เนื่องจากว่า ตั้งแต่ เขาเสียชีวิตไป เขายังคงรักแล้ว คิดถึงผมอยู่ อย่างมากๆแต่ผมก็ไม่ได้ไปตัดสัญญากรรมให้เป็นถูกได้อย่างถูกต้องไม่ได้ตัดสัญญากรรมอย่างถูกต้องเพราะว่ายังไม่มีความรู้เรื่องพวกโลกทิพย์นะฮะในที่สุดผมก็ได้คุยกับ ดวงวิญญาณของ แฟนผมโดยผ่านคนคนหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เขาก็ร้องไห้เขามาผ่านเขาก็ร้องไห้ แล้วแต่ไม่ได้พูดอะไรมากร้องไห้หนักมาก เขาก็กอดนะครับ ผมก็ รู้แล้วว่าเขาต้องการขอให้เราพูด อโหสิกรรมหรือตัดสัญญากรรมไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ได้ไปเกิด และต้องวนเวียนอยู่ในนั้นผมก็เลย มีความรู้ขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยผมก็เริ่ม ตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าเขาบอกว่า กรรมใดก็ดีที่ผมได้เคยกระทำไว้กับพี่ ผมได้เคยสัญญาเคยสาบาน เคยผูกมัดด้วยกายวาจาใจ สิ่งใดที่เคยเป็นสัญญาต่อกัน นับแต่บัดนี้ผมขอตัดขาดสัญญาทุกอย่างบุญใดที่ผมได้สร้างไว้ผมขอนำส่งให้ พี่ทั้งหมด และขอให้พี่ไปสู่สุคติภูมิณบัดนี้ด้วยเถิด ทันทีนะครับที่ผมพูดเสร็จเนี่ยเขาก็ ค่อยๆ หงายหลังไป นะครับหงายหลังไปแล้วก็ หลุดออกจาก ร่างตรงนั้นไปนะครับ สนใจเรียนรู้เรื่องธรรมะโลกทิพย์มาเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตก็ LINE ID ผมเด็กวัด98 DEKWAD 98 ครับ